เราจะเข้ามาอยู่ดูแลป่า
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับดูแลสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนหรือบจธ.ได้สั่งการให้บจธ.เร่งดำเนินการความช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินและได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า โดยเปิดช่องทางในการให้ประชาชนทั่วประเทศได้มีที่ดินทำกินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน โดยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน ประธานกรรมการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน นายกุลพัฒน์ภูมิใจอวด รองผู้อำนวยการ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่บจธ.ได้เดินทางลงพื้นที่ ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานความช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินและได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจำนวน สาม พื้นที่ ที่บจธ.ได้สนับสนุนและให้การช่วยเหลือตามโครงการต้นแบบการบริหารจัดการที่ดินแบบครบวงจรได้แก่ หนึ่ง วิสาหกิจชุมชนเชียงรายอุ่นไอรักตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สอง วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชา วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีเชียงราย ตำบลดอยหาง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สาม วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนโยนกนครบ้านสันต้นเป่า ตำบลสันต้นเป่า อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ในพื้นที่วิสาหกิจชุมชนเชียงรายอุ่นไอรัก ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มีสมาชิกจำนวน สองร้อย รายในพื้นที่ หกสิบแปด ไร่เศษ ขณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บจธ.ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน หลังจากที่ชุมชนได้ร่วมกันดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน และพัฒนาแปลงที่ดินของตนเอง ปลูกไม้ยืนต้นและผักอินทรีย์ปลอดสารพิษเช่น ผักเสียงดา ฟักทอง ถั่วฝักยาว ถั่วลิสง ผักสลัด ไว้บริโภคได้ในแต่ละครัวเรือน เพาะเลี้ยงจิ้งหรีดไว้ส่งขายเป็นรายได้เสริม โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ ประธานกรรมการบจธ.ได้ให้แนวทางในการพัฒนาพื้นที่ และปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล และนำทีมลงตรวจพื้นที่แต่ละแปลง พร้อมให้กำลังใจสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน พื้นที่วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชา วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีเชียงราย ตำบลดอยหัง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ในเฟสที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบแปด ราย พื้นที่ประมาณ สามสิบแปด ไร่เศษ คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บจท.ได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชา วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีเชียงราย โดยมีพระอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโช เจ้าอาวาสวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีที่ปรึกษาให้แก่วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชา ได้ให้การต้อนรับ โดยความคืบหน้าในปัจจุบัน พระอาจารย์วิบูลย์ได้นำคณะเยี่ยมชมพื้นที่ที่ชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาโดยรอบบริเวณแปลงที่ดินที่ได้รับจัดสรรให้ตรงตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่และศาสตร์พระราชา โดยแต่ละแปลงได้รับโจทย์ว่าจะต้องปลูกพืชผักสวนครัวที่ไม่ซ้ำกัน เพื่ออย่างน้อยจะได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันภายในชุมชน และปลูกป่าตามทฤษฎีบันไดเก้าขั้น ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลาง กลุ่มสมาชิกได้แบ่งไว้เป็นบ่อน้ำส่วนกลางที่สามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี มีร้านค้าเกษตรชุมชนและลานธรรมไว้สำหรับร่วมกันสวดมนต์ทุกวันพระ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านไม่ต้องห่วง ทำยังไงท่านก็มีกิน โควิดมากี่รอบท่านก็ยังมีกิน นะฮะเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วง เพียงแต่ให้เราทำในที่พื้นที่ของเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือทางท่านอาจารย์วิบูลย์ท่านมาช่วยดู ตรงนี้จะสำคัญนะครับ ท่านช่วยให้คำแนะนำเนี่ย ผมดูแล้ว ผมเชื่อแน่ว่า ถ้าผมมาคราวหน้าน่าจะมีผลิตผลที่ดีมากยิ่งขึ้น
และในวันดังกล่าว วิสาหกิจชุมชนและคณะผู้บริหาร รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของบจท.ได้ร่วมกันหล่อพระพุทธรูป และปลูกต้นไม้มงคล บริเวณลานธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนโยนกนครบ้านสันต้นเปา ตำบลสันต้นเปา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย จำนวน หนึ่งร้อย ราย พื้นที่จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ ไร่ คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บจท.ได้ลงพื้นที่เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทาง และหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการต้นแบบ การบริหารจัดการที่ดินแบบครบวงจรของบจท.แก่กลุ่มสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนโยนกนครบ้านสันต้นเปา ที่ยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือมายังบจท.